สวัสดีครับ วันนี้จะมาโชว์กิ่งไผ่ที่มีตาสวนเข้าหากันครับ เอ่อคลิปที่แล้วนี่ตามมาจากต้นยังไม่แต่งนะครับ แต่คลิปอันนี้แต่งแล้วครับ ไงบ้างครับ สวยไหมครับ ตาบนกิ่งบน หักเข้าหาตาข้างล่าง เรียกไผ่ตาสวน ครับกัน อ่า ผู้ชมดูเป็นไงบ้างครับ ชอบไหมครับ สวยครับสวย ของหายากธรรมชาติครับ อ่า อันนี้ที่โชว์นี่ ข้างบนมาข้างล่างนะครับ นี่กิ่งข้างบนนะครับ และ และกิ่งล่างครับผม ข้างบน กิ่งข้างบนหักเข้ามากิ่งข้างล่าง อ่า อ้าว ของแท้ครับ โอเคครับ ใครชอบกดถูกใจนะครับ ขอบคุณครับ